วาสลีน Men Face Scrub ผิวดูสะอาดสดใสทันที จุดด่างดำดูจางลง ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์ วาสลีน Men ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์
มาม่ารสโปรดเดอะสตาร์ แล้วมาม่ารสไหนรสโปรดของคุณ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
ท่านผู้ชมครับในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับการแบ่งปันประสบการณ์ก็ดีแบ่งปันภาพก็ดีแบ่งปันวิดีโอคลิปก็ดีถือเป็นสิ่งที่กลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ครับบ่อยครั้งกลายเป็นดาบสองคมเพราะสิ่งที่เราออกไปหรือบางครั้งคลิปของเราภาพของเราออกไปโดยที่ตัวเราเองนั้นอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าออกไปหาคนอื่นแล้วในวันนี้ครับเราจะได้มาพูดคุยนะครับกับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงปลอดภัยทางคอมพิวเตอร์ในโลกไซเบอร์นั่นเองอาจารย์ปริญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงจะรู้จักกับ Instagram แบ่งปันภาพ
ครับกำลังฮิต
ตอนนี้เขาบอกว่ามีอีกคลื่นลูกใหม่ครับแบ่งปันวิดีโอคลิป
ครับ
Socialcam ครับอาจารย์
ครับ
นะครับหลายคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับก็อาจจะเคยได้ยินสองชื่อนี้อยู่บ้างนะครับการปฏิบัติการนั้นเป็นอย่างไรและที่เขาบอกว่าบางครั้งกลายเป็นดาบสองคมแล้วก็เข้ามาล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนั้นเป็นอย่างไรเราไปฟังรายงานพิเศษจากคุณอนุสรายินดีสุขครับ
ภาพวิดีโอที่ถ่ายเล่นส่วนตัวนำมาแชร์ในโปรแกรมวิดีโอ Socialcam เป็นพื้นที่สาธารณะ ที่ใครๆก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้ ไม่ต้องผ่านการตอบรับเพื่อนจากเจ้าของภาพ เป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับผู้ที่ใช้มือถือ iPhone iPad ระบบปฏิบัติการ iOS และเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ Android เพียงขั้นตอนง่ายๆ และใช้เวลาดาวน์โหลดเพียงไม่กี่นาทีที่ App Store search คำว่า Socialcam จะพบกับสัญลักษณ์แอปพลิเคชันนี้เป็นรูปกล้องพื้นสีส้ม เมื่อเข้าหน้าแรกผู้ใช้จะถูกบังคับให้เลือกโปรแกรมที่จะร่วมแชร์ภาพกับ Socialcam คือ Facebook และ Twitter เป็นขั้นตอนแรกที่ยอมรับให้ภาพถ่ายวิดีโอของผู้ใช้ถูกเผยแพร่ไปยัง Facebook ของผู้ใช้โดยอัตโนมัติ และถูกแชร์ในกลุ่มเพื่อนทั้งหมด อีกแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดฟรีและกำลังได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วโลกถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคน โปรแกรมถ่ายภาพ Instagram ระบบการทำงานคล้ายคลึงกับ Socialcam แต่ Instagram เป็นการถ่ายภาพนิ่ง เผยแพร่ภาพผ่าน Facebook โดยอัตโนมัติ แอปพลิเคชันทั้งสองโปรแกรมนี้ทุกคนสามารถเปิดดูได้และรับข้อมูลได้โดยไม่ต้องขออนุญาต หรือตอบรับจากเจ้าของภาพ หลายคนสนุกกับการถ่ายภาพและคลิปวิดีโอเพื่อแชร์ให้เพื่อนดู หรือสนุกที่ได้ดูภาพของคนอื่น แต่หากมองอีกด้านหนึ่งของเล่นชิ้นใหม่บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้ ได้ทำให้สิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณหายไปโดยไม่รู้ตัว เนื่องจากข้อมูลทั้งหมด สถานะ สาธารณะ แต่หากผู้ใช้เรียนรู้การใช้โปรแกรมอย่างเข้าใจ ศึกษารายละเอียดให้แน่ชัดก่อน กำหนดค่าเฉพาะความเป็นส่วนตัวที่ Facebook และตั้งค่าของระบบ Socialcam และ Instagram เดิมใหม่ทั้งหมด เพียงเท่านี้ ผู้ใช้ระบบก็สามารถเรียกคืนความเป็นส่วนตัวกลับมาได้ อนุสรายินดีสุขข่าว ห้า หน้า หนึ่ง รายงาน
เอาละครับอาจารย์อาจารย์บอกว่า Socialcam เวลาเรามีวิดีโอคลิปของเรา บางครั้งเนี่ยมันออกไปจากเราได้ ด้วยการไปเตือนเพื่อนของเราเป็น เอส เอ็ม เอส ว่าเรามีวิดีโอคลิปอันนี้ และส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาเพื่อนเราได้มันทำทำได้เลยเหรอครับอาจารย์
ครับคือปกติเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมไม่ใช่เพราะ Android นะ
ครับ
มันจะเป็นโปรแกรมอยู่ทุกแพลตฟอร์มของมือถือเลย
ระบบปฏิบัติการใดๆก็มี
ไอโฟน ก็ได้
ครับ
ที่ทำสกู๊ปกันเมื่อคืนนี้ก็คือเราทำจาก iPhone
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดบน พี ซี ด้วย
ครับ
บนโน้ตบุ๊กก็ได้
คือบนทุกแพลตฟอร์มได้หมดเลย
ใช่ครับพอเราไปไปโหลดจาก App Store หรือว่าโหลดจากตัวเครื่องเนี่ยมันจะ
ครับ
install ลงไปใน Facebook หรือ Twitter เรา
ครับ
ตอนที่เรา install เข้าไปเนี่ย login เข้าไปเนี่ยมันจะขอ username password เรา
อ๋อ
ตรงนี้คือน่ากลัว
ครับ
คือมันจะขอสิทธิ์เราเนี่ยเข้าใน Facebook Twitter เราด้วย
ถ้าบอกพูดง่ายๆเขาขอเขาขอเข้าไปสู่ความเป็นส่วนตัวของเราได้เลย
ซึ่งเราต้อง yes ถึงจะเล่นได้แต่จริงๆเขามีเมนูที่สร้าง
อ้าว
user เขาต่างหากและเล่นไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่เขาทำไว้หลังๆ
ครับ อ๋อ
เขียนตัวเล็กไว้อะไรเงี้ยห้ามดื่มเกินสองขวดอะไรแบบนี้
ครับ
คนก็จะไปเข้าง่ายๆ
ครับ
คืออีกอันนี้ก็คือเข้าผ่าน contact list address book ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นสามอันนี้ต้องระวังเข้าผ่าน contact list Facebook Twitter จากนั้นเขาจะมีสิทธิ์ในการโพสต์อะไรเราสมมติว่าผมไปดูวิดีโออันหนึ่งนะ Socialcam เขาจะรีบไปสาระแนบอกใน
อืม โอ้ ครับ
Facebook เลยว่าผมอ่ะกำลังดูวิดีโอนี้อยู่
โอ้โห
โดยที่ผมยังไม่ได้กดไลค์เลย
ผมถามนิดนึงครับอาจารย์ ในกรณีถ้าอาจารย์บอกว่าพอเราคลิก
อ่า
yes หรือว่าเรายอมรับไปแล้ว แสดงว่าในทางกฎหมายเนี่ยเขาทำถูกต้อง
เขาเขียน privacy policy ไว้เลยว่าสิทธิ์ของคุณเป็นของผมแล้ว address book คุณทั้งหมดเป็นของผมแล้วคุณทำอะไรผมไม่ได้ผมสามารถทำอะไรแทนคุณได้หมดทุกอย่าง
โอ้โห อาจารย์ครับสมมติว่าคนที่ยังมีความสนุกสนานกับการแบ่งปันเช่นภาพก็ดี หรือว่าวิดีโอคลิปก็ดี
ครับ
และต้องการรักษาความเป็นส่วนตัวของเราเอาไว้ต้องทำยังไงครับอาจารย์
ครับก็คือถ้าเราจะหลีกเลี่ยงแบบว่าไม่ล็อกอินด้วย Facebook หรือ Twitter Account
ครับ
หรือว่าไม่ได้เข้า address book เรา contact list เราจะดีที่สุด
อืม
ก็คือพยายามไปสร้าง Account ต่างหาก
แยกออกมาเลย
ใช่ หลายคนไม่รู้
ครับ
Account ของ Instagram เอง Account ของตัว Social Cam เอง
ครับ
อย่างนี้มันก็ไม่ใช้สิทธิ์ Facebook Twitter แล้วก็ Address Book เราเลย
ครับ
แต่บางคนเนี่ย sign in ไปแล้วเข้าไปปรับแก้ใน Facebook Twitter ได้
โอ้
อ่ามันมีเมนูเข้าไปแก้ไขว่าเอาเอาพวกนี้ออกใช่ครับ remove remove อ่า
ตรง setting ครับ
post on my wall อะไรอย่างเงี้ยไปตกแต่งได้
ครับ
แต่ใช้เวลานิดนึง
ใช้เวลานิดหนึ่ง
ใช้เวลานิดนึงแต่ทำได้
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็เรียนถามอาจารย์บอกว่ามีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปบอกเพื่อนเราด้วย ทีนี้พอบอกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มีค่าใช้จ่ายละ
สามบาทนะครับ
ใครใครเป็นคนรับผิดชอบครับตรงนั้น
ก็คงจะต้องเป็นเรา แต่ที่ปัญหาก็คือว่าในเมืองนอกเนี่ยก็เจอเหมือนกัน ผมได้รับอ่า message เอส เอ็ม เอส เนี่ยจากจากออฟฟิศที่ออฟฟิศ
ครับ
นะครับ ซึ่งผมไม่เคยติดต่อกับคนนี้เลย
ครับ
เป็นเป็นภรรยาของของอ่าพนักงานผมเนี้ย
ครับ
ส่งมาให้ผมตอนดึกๆอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งภรรยาเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่เขาโหลด Socialcam มาแล้วมัน เอส เอส มาบอกให้ไปดูวิดีโอ มันแอบทำ
คือระบบมันทำของตัวมันเองเลย
ใช่ แล้วมันมันส่งหาคนใน Address Book เราด้วยนะ
ครับ
แล้วเรามีกี่คนล่ะ คนหนึ่งสามบาทใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่criticize กันในต่างประเทศว่าตกลงมัน มันยังไง มันก็ไม่ได้ออกมาแถลงอะไร
ครับ
อืม
อาจารย์ครับในต่างประเทศเขามีมาตรการในการป้องกันหรือว่า ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างหรือว่ามาตรการในการรักษาความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยยังไม่ตกผลึกดีครับ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถืออย่าง Android หรือ iOS เนี่ย
ครับ
ถ้าเขาว่าโปรแกรมไหนมีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ
เมื่อพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนแล้วเขาจะรีมูฟออกจาก App Store หรือว่า Android Market ออกไปเลย
ครับ
ก็คือไม่ให้ไม่ใช้เลย
อ๋อ
เป็นแบบนั้น แล้วก็มีกฎหมาย
ครับ ครับ
Privacy Law ซีเรียสมากในอเมริกาในยุโรป
คือป้องกันความเป็นส่วนตัวของเราเลย
ใช่ บ้านเรายังไม่มี อันนี้อันนี้คิดว่าควรจะต้องรีบออก
ครับ
กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเรา
ครับเพราะว่าพัฒนาการของโซเชียลมีเดียปัจจุบันดูแล้วเหมือนกับว่ามันรวดเร็วมาก
ใช่
ถ้าเกิดว่าทางการเองจะค่อยมานั่งออกกติกาแต่ละขั้นอาจจะไม่ทันการกัน
อาจจะไม่ทัน
เพราะคำแนะนำของอาจารย์ที่มีต่อคนที่อาจจะมีความชอบในการที่จะเล่นโซเชียลมีเดียหรือมีการแบ่งปันข้อมูลผ่านระบบ
ครับ
ไอ ที เหล่านี้ต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าดีๆที่สุดเลยคือนี่เราไม่เล่นโปรแกรมพวกนี้เลย
ไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลย แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นเรา
โอ้อาจารย์เดี๋ยวนี้บางคนบอกว่าขาด Instagram ไม่ได้เดี๋ยวมันปลาขาดน้ำเลยเนี่ย
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ Facebook ก็ซื้อ Instagram ไปแล้ว ผู้ใช้ ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้ว จากแค่แสนคนเนี่ยแป๊บเดียวกลายเป็นยี่สิบเจ็ดล้านแล้ว
ยี่สิบเจ็ดล้านแล้วนะ แบ่งภาพแบ่งยี่สิบเจ็ดล้านคนแล้ว
ใช่ซื้อไปหนึ่ง billion นะฮะเพราะว่าคนมันต้องใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้เนี่ยพยายามสร้าง
ครับ
Account ส่วนตัวของตัวเอง
ครับ
และฝากเตือนทุกท่านเลยว่า Account ไม่จำเป็นต้อง password เดียวกัน
อืม
Facebook Twitter Gmail Hotmail Instagram เนี่ยคนละ password ได้หมดเลยอย่าให้มัน
ครับ
set เป็น password เดียวกัน
ครับ
เพราะว่ามันจะเอาสิทธิ์ใน password นั้นนะไปเข้าใน Account อื่นของเราด้วย
ครับ อาจารย์ผมถามเซ่อๆเลยนะ
ครับ
สมมติว่าปกติแล้วเนี่ยผมใช้อีเมล address อันนี้นะครับในการที่จะเข้าสู่
ครับผม
Facebook Instagram และอื่น
ครับ
ผมตั้งขึ้นมาอีกอันแยกต่างหากสำหรับเล่นโซเชียลมีเดียทำได้ไหมครับ
ได้เลยครับและควรทำด้วย
ได้เลยใช่ไหมครับ และควรเหมือนกับว่าอันนี้มอบหมายให้อีเมล address อันนี้ทำหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับโซเชียลมีเดียต่างๆไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ password ของอีเมลเรานะ
ครับ
อย่างเช่น at gmail อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องตรงกับ password ของ Facebook Twitter
ไม่จำเป็นนะอาจารย์ย้ำเลยนะ
Instagram ไม่จำเป็นและห้ามด้วย
ครับ
ไม่แนะนำให้มันเหมือนกัน
เพราะหลายๆคนกลัวครับเดี๋ยวลืมก็ตั้งอันเดียวกันเลย
นะครับก็เปลี่ยนเฉพาะตัวท้ายๆก็ได้นี่
อ๋อ
มีหลายวิธีที่จะทำได้
ครับ เอาอาจารย์มีคำหนึ่งครับ malware เราได้ยินคำนี้บ่อยๆอาจารย์
ครับกำลังฮิตครับ
เราต้องเรียนเราต้องเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคำว่า malware แล้วมันคืออะไรครับอาจารย์
malware เนี่ยย่อมาจาก malicious software
คือคือซอฟต์แวร์ที่ไม่ดี
อ่า malicious มุ่งร้าย software ก็คือเราก็รู้อยู่แล้ว
ผู้ร้าย
โปรแกรมที่ว่ามีวัตถุประสงค์แอบแฝง
ครับ
แต่มันอาจจะมาในรูปของ
โอ้
Trojan horse
ครับ
ก็คือว่าแกล้งว่ามาดี
คือแทรกตัวเข้ามาแล้วค่อยปล่อยทหารออกมาจากม้าทีหลัง
อ่า อ่าเหมือนในหนังเรื่องทรอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราต้องระวังว่าเราโหลดโปรแกรมอะไรมาเรารู้ไหมว่าเบื้องหลังเขาต้องการข้อมูลอะไรจากเราบ้าง
ครับ ครับอาจารย์
เราจะสนุกสนานกับมันใช่ไหม
ครับ
เล่นเกมอินสตาแกรมแต่เบื้องหลังเขาต้องการความเป็นส่วนตัวเราเพื่อโฆษณา เพื่อจะขยายฐานโฆษณาเขาจะได้ขาย
อืม
ad ได้เยอะๆ
ครับอาจารย์
อันนี้เราต้องเราต้องรู้ว่ามันเป็นแบบนี้โลกมันเป็นแบบนี้
ครับผมต้องเรียนถามเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ยเราพูดถึง Social Cam
ครับ
Instagram ซึ่งคนใช้กันค่อนข้างเยอะพอสมควรมีโปรแกรมอะไรอื่นๆไหมครับอาจารย์ที่เราคิดว่าอาจจะจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้
คือโปรแกรมทุกตัวที่อยู่ใน Android Market หรือใน App Store เวลาเราโหลดมาทุกโปรแกรมเลยนะ
ครับ
มันจะขึ้นหน้าแรกเลยถามว่ามันจะเข้ามาโพสต์ใน wall เรา
ครับ
เข้ามา access อะไรเราอันนี้คือต้องระวังแล้ว
ครับ
เราไม่ระบุเป็นโปรแกรมอะไรกันแล้วกันแต่ว่าเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราจะชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า
อืม ครับ เพราะหลายครั้งครับอาจารย์เวลาที่ทางโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยเขาส่งข้อความมาให้เรา
อ่า ครับ
ว่าให้อ่านเงื่อนไขนะครับแล้วก็สัญญาให้เรียบร้อยเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้อ่านครับ scroll มาเรื่อยๆหมุนไปหมุนมา
ใช่ครับ
I agree แชะ
ครับ
จบเลย
จะกด next อย่างเดียวเพราะเราเป็น next generation เราก็
อืม ครับ
next อย่างเดียว
อ๋อ
เราควรจะอ่านซะหน่อยแล้ว privacy policy เนี่ยตัวเท่ามดนิดเดียวเอง
ครับ ครับ
เขียนบอกห้ามดื่มเกินวันสองขวดอะไรเงี้ย
อืม
คือใครจะไปอ่านเล็กทีเดียวเราควรจะอ่านให้มันละเอียดหน่อย
ตัวเท่ามดเลย ครับ
แล้วก็เราอาจจะไม่เอาก็ได้
ครับ
ถ้าเราเยดไปก็ถือว่าเรายอม
ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับสมมติบางคนจะบอกว่าภาษาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเรามีเว็บไซต์อะไรบ้างไหมครับซึ่งเกี่ยวข้องกันกับการ สร้างความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในระบบไซเบอร์ให้กับตัวเราเอง
คือตอนนี้เนี่ยที่ผมทำอยู่นะฮะเว็บไซต์ที่บริษัท
ครับ
เอ ซี ออนไลน์ ดอท เน็ต เนี่ย
ครับ
ผมจะเขียนเป็นบทความไว้
ครับ
เดือนละสามบทความ
ขอขออีกทีนะครับอาจารย์
ก็ เอ ซี ไอ เอส ออนไลน์ ดอท เน็ต
ครับ
ครับผม
เอ ซี ไอ เอส online dot net
อ่าเอ ซี ไอ เอส ออนไลน์ ดอท เน็ต
ครับ
ครับเข้าไปดูได้จะมีบทความมีคลิปวิดีโอมีอะไรที่คอยเตือนคอยสอนให้เรา
โอเคเลย
ตระหนักเรื่องพวกนี้
ระมัดระวังได้นะครับแหมวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ยินดีมากเลยครับครับสวัสดีครับ
นะครับใช้ได้นะครับแต่จำเป็นต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับสำคัญที่สุดครับศึกษาข้อมูลก่อนและท่านจะปลอดภัยครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่แต่ก่อนก่อนอื่นขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระบารมีปกเกล้าครับ
สิ่งที่เป็นปณิธานที่ฝังอยู่ในพระทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ตลอดมานะครับคือความกตัญญูกตเวทีประการสำคัญที่เป็นถาวรวัตถุเชิดชูพระเกียรติยศอยู่ก็คือหอวชิราวุธานุสรณ์ในบริเวณหอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรีเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล เอกสารลายพระหัตถ์รวมทั้ง วรรณกรรม ทั้งยังมีโรงละครแล้วก็มีเอ่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ความรู้ในรัชกาลที่หกทั้งหมดนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นปราชญ์ เป็นปราชญ์ด้วยวิธีคิด ฉะนั้นสมเด็จเจ้าฟ้าจึงพยายามที่จะนำวิธีคิดแล้วก็พระราชอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นมาฉายให้เป็นประทีปนำทางให้แก่ชีวิตของคนทั้งหลายแล้วก็ทรงก่อตั้งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นด้วยพระกตัญญูตาธรรมต่อสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นเบื้องต้นแต่ด้วยความหวังเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาวิจัยให้แก่ประชาชนทั้งหลายเป็นการส่วนรวมด้วยครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์มีพระดำรัส ต่อหน้ามหาสมาคมในโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในงานฉลองพระชนมายุปีหนึ่งว่า ฉันขอกล่าวต่อท่านทั้งปวงว่าจะบำเพ็ญ ตนให้เป็นประโยชน์และบประโยชน์นั้น ทรงยึดถือหลักอยู่สามประการประการแรกก็คือด้วยความจงรักภักดีต่อบ้านเกิด ประการต่อไปก็คือต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระประมุขของชาติและประการสุดท้ายที่รับสั่งก็คือทรงซื่อตรง และจะยึดถือเกียรติศักดิ์ของความเป็นราชนารีในมหาจักรีบรมราชวงศ์ไว้ชั่วชีวิต สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นว่า คนไทย หากว่ายึดถือหลักสามหลักนี้ เราก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุขอยู่บนแผ่นดินนี้